อันนี้อาการที่ผมเจอนะครับ อาการ Mazda 2 Skyactiv Diesel ฝาถังน้ำมันเปิดไม่ได้ นี่ฮะ งัดยังไงก็ไม่ได้ ดีเซลเท่านั้น รุ่นนี้ Skyactiv ต้องเปิดขนาดนี้ ถ้ากรณีให้ดึงตรงนี้นะ นี่นะเดี๋ยวมันจะไม่ค่อยเห็นแต่ผมจะให้ดู สายไฟ ครับ ให้ดึงอย่างเงี้ย เห็นไหมครับดึง คลิปล็อกมันหลุดนะฮะคลิปล็อกมันหลุดไปยังไงยังงงเนี่ย สุดเลยครับ หลุดได้ยังไง หลุดออกโอ้โหอึ้งเลยครับอึ้งมากเลย ใช่งานปกติไม่น่าเกิดเติมน้ำมันไม่ได้ปัญหานะครับปัญหานี้เอง เนี่ยฟรีแบบสุดๆเลย โคตรแบบโอ้โหอึ้ง นะครับถ้าใครเจอ อาการ Mazda2 Skyactiv ฝาถังน้ำมันไม่ได้งัดตรงนี้นะครับงัดช่องตรงนี้ งัดไปเลยนะครับจะอยู่อย่างนี้ครับ ถอดยากหน่อยนะ โอเคนี่จะให้ดู ว่ามันเป็นยังไง อยู่ทำคนเดียวยากนิดนึงนะครับ แค่นี้ครับ ก็ได้แล้ว อยู่ตรงนี้นะครับเคย เจอการแบบผม ไม่ต้องตกใจ เกี่ยวอยู่ตรงนี้ ข้างล่าง แค่นี้ก็ได้แล้วครับ ยึดแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเลยครับ นี่นะครับจะมีล็อก อาการคือ ฝาถังน้ำมันเปิดไม่ได้มันหลุดนะครับสายสลิงหลุด นะ นี่ผมเปิดแล้วลองดูนะ นี่ สายสลิงหลุด มีเสียงนิดนึงเสียงเพราะมากเลย เปิดได้แล้วครับนี่ครับ เจอกับตัวเองนะครับ แค่นี้เอง การนะครับเติมน้ำมันแทบไม่ได้เลย จบเคสครับอันนี้ Mazda 2สงสัย Skyactiv ดีเซลนะครับตัวนี้ ดูกระจังหน้ากันหน่อย เผื่อสงสัย ข้างใน ประมาณนี้ครับ10 กว่าปีละ เนี่ยนะครับ ถ้าเจออาการแบบนี้ ถ้าฝาท้ายน้ำมันเปิดไม่ได้ ให้งัดตรงนี้นะครับ งัด มันอาจจะไม่ชัด นี่ ช่อง service อยู่ตรงนี้ครับ เนี่ย จะมองไปเห็นข้างใน จะไม่ชัด พยายามถ่ายให้ชัด นิดหนึ่งนะฮะเห็นไหมครับเหลืองๆข้างใน ตรงนั้นเลยครับ จะมีที่เกี่ยวและดึงได้นะครับเนี่ย ตรงนั้นแหละครับ นั่นแหละครับ ตรงนั้นแหละดึงดำๆด้านซ้ายมา ดึงมาหาตัวเองนะครับ แล้วก็จะเปิดฝาถังได้ แค่นี้แหละครับ สมมติว่าถ้าไม่ต้องแกะหรือยังไงก็ต้องรื้อนะครับ ต้องแกะออกมา แบบนี้ ก็ต้องรื้อ ช่องอยู่ตรงนี้ฮะ